มึงเล่นตั้งนานมึงอยู่สุพีมเองเหรอโอ้โหตายเฮียหมื่นเล่นหมื่นสองพันเกมอยู่สุพีมนะครับ
เอา มาด่ากูเฉยๆเนี่ยเหรอ
อ่ะคือมันเหตุผลอะไรหรือเปล่า
มันด่ามึงอ่ะไอ้เหี้ย
เออหมื่นสองพันตาอยู่ Supreme
บอกว่าไม่โทษ
What the fuck มึงคิดว่ากูเล่น patch นี้หมื่นสองพันตาเหรอไอ้เหี้ยกูเล่นตั้งแต่เปิดไอดีมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้ชาย
ไป
พูดเหี้ยอะไรเนี่ยมาบ่นเหี้ยไอ้แก่
โดนด่าได้ โดนด่าได้เรื่องที่อะไรเนี่ย
แล้วมันก็ทำแยกมาอีกเป็นโกลเด้นทมาทูล่าชื่อแม่งหรูจัด
อ่า มาจากโลแรกด้วย
โอ้
ทีมได้มาเท่าไหร่อ่ะกูว่าจะซื้ออยู่
สามร้อยสามร้อยต้นสามร้อยสิบแปดปอง ลดหกห้า
เดี๋ยว
มึงกู
เออสวยสวยสวย
มึงกูลดเจ็ดสิบ
มาดูดิกูอยากเห็นว่า
มึงรู้ป่ะว่ากูเคยพูดว่าอะไร
พูดล่อตาล่อใจ
กูพูดว่า เออ
ไหน
กูพูดกับไอ้นิกว่าเนี่ยมึงลองให้มาจ้ามันเป็นร่างคนมาดิเดี๋ยวกูจะเล่นเลย แล้วกูจะซื้อ <laughs> skin ด้วย ไอ้เหี้ยพูดก่อนแม่งเข้าอ่ะ
ถูกไหมล่ะมึง
สรุปมันมาจริง
เออแล้วมาจริงกูก็เลยแบบ มา
ไม่เป็นไรต้นเกมมันไหวแต่เกมเราไหวกว่าใช่ไหม
โอ้ โอ้ ดูด
ว่าอันติเลย
เอาเลล่าเฮียอะไรนะ
ยังยัง
เฮ้ย
ฟิกเกอร์ไปแล้วตอนนั้นอะยีน่า
ว้าวอะไรครับน้อง
เฮ้ย เอ้ย
ว้าวอะไรครับม้า
แข็ง
อยู่ยืนอยู่ยืนอยู่ อ่ะเอ้ยไม่ตาย
นี่ไงลงไม่ทันนะ
โอ้ยยุยไม่ตาย
แล้วลงไม่ทันไงแล้ว shutdown ไปเลยครับจังหวะนี้
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ป้อม
มันเจ็บ
เฮ้ย สวยแล้วกูเอาเพย์แป๊บ
โอ้ยยืนวาร์ปไปเหี้ย แม่ง เหี้ยยืนวาร์ปเลย
นี่ไง
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
มีคนดัก
เอาไปหนึ่งแปะ
ดู damage ดู damage ดู
โอ้มาจ้าตรงนั้นอ่ะ
damage โอ้ย
เฮ้ยวับวับวิ่งออกมาสิจะวิ่งเข้าไปหาเตี่ยเหรอ
เฮ้ยอะไรอะไร
กูจะฆ่ามันไง
เอา
กูมี flicker อยู่เลยกูกล้าเล่น
มึงตัดเลือดมีแล้วเหรอ
แล้วทำไมก่อน
ไม่กูมี flicker อยู่กูดูดเลือดแรงจะตายน้องๆกูอะไรวะกูมาละกูมาละ
ช่วยไม่ได้แล้วไว้ก่อน
มาให้กูดูดดิ
ไปหนึ่งแปะ
ดูด
ทีมนักดูด
โอ้
ถอยมาก่อนแล้วเพื่อนไม่มีแล้วเพื่อนไม่มีแล้วกูก็ไม่มีเหมือนกัน
damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ดูด กูดูดกูดูดอีกรอบ ตาย
มามามามีฮิวมีฮิวมีฮิว
ดูด
โอ้
เอาโล่ไป
ฟิกเกอร์
เอ้ยมัน ulti แล้วเพื่อนอ๋อว่าหลบแบบดิจิตอลเอ้า
นะถอยนะไม่ไหวแล้ว แล้ว
หลบยังไงให้โดนเหมือนเดิมอะ
ดิจิตอลไหมล่ะ ถอยเด้อถอยไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
พี่มีอันติอยู่
เดินถอยได้ปะเนี่ย มึงเล่นสุดเลยเหรอไอพี่
โอ้ยรวบสวย
แรกได้อยู่
ตายปะ
โอ้ยได้แลกอยู่แลกอยู่
ได้ ไอ้ที่กูลืมดูว่าเพื่อนกูหมดแล้วกูเหม่อแป๊บเดียวแล้ว แล้วกูหันกลับมาคือมีแต่ทีมมัน <laughs> เหม่ออะไรกูเข้าพวังไปเมื่อกี้นะถ้ากูขับรถเมื่อกี้กูชนสิบล้อไปแล้ว กูมาละ
โดดไปเออ สวยสวยสวยโดนตัวหลัง
บนบนบน
ตีธรรมดานี่แหละ
บอยตายแล้วเนี่ย
กูโดนคาป้อมเลยไอ้เหี้ย
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลย สวย
เออสวย
อย่ามาเล่นกับไฟ
ไม่เป็นไรบอยการตายของมึงมีประโยชน์
มันอยู่บนสองอ่ะเมื่อกี้
ตัวอะไรวะ
แคดี้กับลม
โอเคโอเค
ไม่กลับด้วยไม่กลับกูตีป้อมต่อกูตีแรงนะ
ไม่
เอ้ย
สวยติดแล้ว
กล้ากลับหรอ
มันตีแรงตีแรงมันตีแรง
กล้าไม่กลับเลยน่ะ
ติวติวติว
ขึ้นบ้านแม่ง
อื้อหือมารุมกูมึงคิดผิดแล้ว
เฮ้ยดักดักเอาเอากูตายไหม
เฮ้ยยีน่า
ไม่ยีน่า
ดักแล้วเอากูตายไหม
นี่นี่
เฮ้ยเอาตันโดนยังสวย
ตันโดน ตันโดนอีก
โดน
เฮ้ยมีตอนนี้รอบหนึ่งไอ้เหี้ย
ตายได้ได้
มึงมีตันสองอันละเอาดิ
คนเดียวคนเดียว
อู้กูตายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ดิช่วยไม่ได้ว่ะ
ลบลบ
ฮิวฮิวฮิว
เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน
ดาเมจทูดาเมจไอ้สัส
เพื่อนเอาเตรียมมา
ดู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 
โฟกัส
เอาฮิวไป
เฮ้ย อันติมีมั้ยน่ะสวย
แล้วทาวเวอร์ ระวังระวังระวัง
อย่าอย่า เว้ยมันจริงๆ ตั้งแต่เป็นคนขึ้นมานี่เป็นผู้เป็นคนนี่มันมันจริงๆเลยตัวนี้
อยู่กูเนี่ย
โอ้กูกลับตายว่ะเพื่อน
เฮียมันพุ่งมาแล้ว
ไปก่อนกูจะตายแล้ว
เฮียยีน่าตรงนี้ด้วย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
อ๋อพุ่งไม่ถึงกูพุ่งไม่ถึงกูพุ่งไม่ถึงกูอย่างงี้มึงไปก่อนล่วงไปก่อน
โอ้ย
ตาย โอ้ยผักเนี้ย บังไว้บังไว้
sorry sorry วางอยู่วางอยู่
บังไว้บังไว้น้องๆ
สวยสวยต่อเลย
บังไว้อ่ะ skill
สวย
ได้เพจ
หันมา skill อีกเจ็บจังเลย เจ็บจังเลยโอ้เออไอเหี้ยผัก
เอ้ยโทษที
อุ้ยพักสอง
โอเค
สยองจัดเลยเมื่อกี้
เจ็บจังเลยมีท่า warp ไหมไม่มี
โอ้ห้านัด
ไม่มี
ตายมีมันมีนี่
ไม่มี ไหนอะ มันไม่ใช่
ว่ะ
ไม่ใช่ ultimate อะ
ไม่มีจริงว่ะ
แต่สวยรวมๆคือสวย
รวมๆคือราคาสองสามร้อยคือคือคุ้ม
ใช่คมแล้วสวยด้วย
มันตะเกียงด้วยเวลาเปิดอันตีอ่ะ
เป็นคนเนี่ยรวมๆคืออย่างน้อยเขาเป็นคนไม่ใช่กระสือ
อะไรอ่ะเสียงรถโคตรดัง
เอายังไงพี่ตอบผมหน่อยดิ
<laughs>
โอ้มึงเล่นตั้งนานมึงอยู่ทีมทีมเองเหรอโอ้โหตายเฮียหมื่นเล่นหมื่นสองพันเกมอยู่ทีมสภาพ
เอา <laughs> มาด่ากูเฉยๆเนี่ยเหรอ
เอา
อ่ะคือมึงเก็บกดอะไรหรือเปล่า
มันด่ามึงอ่ะไอ้เหี้ย
เออหมื่นสองพันตาอยู่ซูพีม
มันบอกมึงให้เมทอน
What the fuck มึงคิดว่ากูเล่นแพทนี้หมื่นสองพันตาเหรอไอ้เหี้ยกูเล่นตั้งแต่เปิดไอดีมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้ชาย
เอาเมื่อกี้มันพูดเหรอ
You are the last one. Complete the mission.
Rank ที่ทุกคนเห็นตรงหน้าครับ คือ rank H ก็คือ rank ที่แบบสูงสุดในเกมแล้วนะครับ ถ้าไม่รวมพวก top serv นะครับ ก็คือสูงสุดเลย แต่ว่า
Get out of this smoke. The
ไอ้มันออกมานอกบ้านอ่ะยิงได้ป่ะ
กูรอดักอยู่รอดักอยู่
ห้าสิบหกสิบ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่เก่าแก่เช่นเคยนะครับ เกม Last Island of Survival นะ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าผมกลับมานะครับ แต่ว่ามันมาครั้งนี้มันจะฮากว่าเดิม มันจะมันกว่าเดิม แล้วลุ้นระทึกกว่าเดิมนะครับ มันจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างแน่นอน เพราะว่าผมจะชวนแก๊งเพื่อนๆผมมาด้วย หรือว่าระบบอะไรใหม่ๆในเกมนะครับ อ่ะมันมากเกินกว่าที่ผมจะอธิบายนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับ กลับมาแล้ว Last Island of Survival
เพื่อนเพื่อนชายเบอร์สี่
ครับผมเพื่อนชายเองครับ
เพื่อนเพื่อนเข้ามาดูรูปโบผมดิเต็มสิบให้เท่าไหร่อ่ะ บี ยู แซด แซด อ่ะ
ผมให้สัก เก้าจุดห้า แล้วกัน เพราะว่าไม่มีผมเป็นเพื่อนผมเลย ไม่ไม่ให้เท่าไหร่
ได้
ถ้าแอดผมเป็นเพื่อนผมให้สิบเลย เอาไหมเอาสิบคะแนนไหม
คุณเป็นเกย์คุณเป็นเกย์ Number two.
What?
Number two. คุณเป็นเกย์
Yeah. Oh. You too? You too?
Yes, yes, I'm sure.
เรียบร้อย ตามหน่อยตามหน่อย ตายไปเอาอีกเอาอีกเพื่อนผมไม่สวยเล่นกับเสื้อผ้าอยู่คุณคุณช่วยขโมยขโมยออกไปก่อนได้ไหมครับ ดึงโดนเหยียบหัว
เฮ้ยดึงโดน
ตาย
ตาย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 
เอาโหนอย่าโหนกลับดิเพื่อน เอาโดนดูดอย่างนี้แตก
อ้าวเรียบร้อย
มันวับมาเฮ้ยดึงโดน
เฮ้ยมาจ้าเอ้า
แล้วไปแล้วไปแล้วไปมีเอนติก็รอดไป
มีอันตีมันมีอันตี
แก๊กออโต้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
เจอดักกู
สุสานเลนบนว่ะ
<laughs> แล้วกูก็ไม่เคยไปช่วยนะ
ช่างแม่เลือกตัวมาเอง
มาอะไรวะเพื่อนอะไรครับเนี่ย
โอ้โหเป็นสวยจัด
เอาตายอยู่
ตายอยู่ดี
โอ้โหสจวต ไอ้เหี้ยมีหมาด้วยบ้านไอ้เหี้ยร้านมึงมีแต่เหี้ยอะไรเนี่ย
อย่ากัดกันบอกน้องอย่ากัดกัน
หนึ่งวันพันเหตุการณ์รู้รู้จักปะ
เฮ้ยทันเหรอ เริ่มตัวนี้ทันเหรอ
ดาเกิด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 
เขาบอกว่ามาวะ กูว่าแล้ว
มาคืออะไรจะเข้าหรือจะเล่น
ไม่รู้
จ้าหรือเปล่า
มามา
ค่อยมาเฮีย
โอเคหลบได้หลบได้
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
รู้สึกไม่ดีกูรู้สึกไม่ดีมากๆแต่กูมีพันนีอยู่ เฮ้ยดึงโดน
เออได้ปะเฮ้ย
ตายตายอย่างนั้นอะระวังอ้อย
สวย
ไอ้เหี้ยไอ้ขี้ที่ดูดเลือดกูเกือบตาย
เข้าไปไหนวะ
แม่งโผล่มายังไง
ไปกลับมาแล้ว
ดูไปดู
ไม่ได้ตีวะ
ไม่ตี
มันหายไปไหนวะของมันวะอ๋อนี่ไง
นี่ ก็อีวิ
โอ้ โอ้
กลับได้เว้ย
มันเกือบตาย
อุ้ยไม่ตายวะ
ตีเอเบโซเหี้ยเพิ่งตีดาร์กไป
จะเอาดาร์กหรือ
หาเรื่องให้เขามาล้าง
ไม่รู้จะเล่นไหนน่ะ
จะเอามังกร
มันมีล้างมันมีล้างโอเคมันมีล้าง
รอล่างแล้วเข้าพี่ระวัง
มันจะโดนมาจะโดนมาจ้าข้างหลังเนี่ยเอาเฮียละ
โอ้โห ไอ้เชี่ยประโจกไอ้ประโจนไม่ฟิกมากกูเลย
นี่ไงยึกยักยึกยักไอ้เฮียไม่เดินสักที
อ้าวชิบหายละ
ไม่เอาสักเลน
มันเล่นเปิดก่อนเลยทีนี้
โอ้เฮียนี่ทุบหัวกูทีเดียวเลยเนี่ย เลือดออกยางแตกเลยกูเลือดออกยางแตกคือเฮียอะไรวะ
อ่ะไอเลนบนอ่ะ สวย
โหเน็ตกูแดงไงวะ
เอ้ยแดงแดงอ่ะแดงแดงมีปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
โอเค
เฮ้ยแก๊กโดนไปละยัง
แกกูเล่นสูงจัด
ตกกุ้ง เฮ้ยดึง
เฮ้ยได้นะได้นะ
ขยันเหลือเกิน
เฮ้ยดูสองดูสองดูสอง
เฮ้ยสวย
เฮ้ย
ช่วยอยู่บิ๊ก โอ้ยเฮียแม่งมีเกิด
ดูเรื่องก่อนดูเรื่องก่อน
โอ้มันสลับเคี้ยวโอเค
โอเคสวยแล้ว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 
ได้อยู่นะมีเวฟอยู่
เว็บเว็บเดียวนะเว้ย
นั่นแหละ
เราล่างเข้าเราล่างเข้า
อีท่านกดท่าสองแล้ว
โอ้แล้วล่างแม่ง โคตรไกลเลย
กูโดดกูโดดกูโดดหัวลิเลียลิเลียเจ็บ กูโดดหัวมันได้นะนี่นี่นี่ตายได้
เอาได้เนี่ยอ่า
ระวังระวังลิเลีย ลิเลียขวนสองบล็อกสอง ตาย ตาย
โอเค
ตีสดตีสด
เมื่อกี้ไม่เข้าไอ้สัตว์
คลิปเคลียร์คลิปให้หน่อย
ตีสดตีสด น่าเด้
โอเค เหี้ยสับเคียวทานในสัตว์เกือบแตก
เอาเรื่อง
ห่วงคนดีทุกเวลาวันเหงาเหงานั่งกอดเธอนั่งนับดาวเป็นเวลาทุกค่ำคืนนานวันเข้าใจมันสั่นคิดว่าวุ่นความห่างไกลเลย เมื่อจบเวกเงินเดือนจะเหน็บหนาวสักเพียงใด ต้องทน